วันนี้นะคะ การจะเอา Hyundai H-1 มาจัดโปรหนักตามคำเรียกร้อง บอกเลยว่าลูกค้าคนไหนอยากได้นะคะ เตรียมฟังราคาให้ดี เพราะวันนี้ สาม คันนี้นะคะ หน้าใหม่โฉมปัจจุบันแบบนี้ และไมล์หลักหมื่นนะคะ เริ่มต้นไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น มีให้เลือกถึง สาม สี สีน้ำตาล สีดำ สีเทา วันนี้การจะขายราคาเดียวเลยค่ะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น การบอกเลยว่าถูกมาก เพราะว่าป้ายแดงนี่คือล้านแปดล้านเก้านะคะ ตัวท็อปสุด Deluxe นะ ลูกค้าขอย้ำว่า Deluxe นะ วันนี้การเอารุ่นท็อปสุด Deluxe ที่มีประตูไฟฟ้าสองข้าง กล้องรอบคัน cruise control มาจัดโปรนะลูกค้าไม่ได้เอาตัวเริ่มหรือตัวแบบรองท็อปมาจัดนะ วันนี้ราคานี้ได้ตัวท็อป Deluxe กันกลับบ้านได้เลยนะคะ แล้วนะคะบอกเลยว่า ราคาดีๆแบบนี้นะคะ การจะฟรีค่าโอนค่าจัดให้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้านะคะ ที่สนใจวันนี้ บอกเลยว่าบริการหลังการขายของเราฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีหรือว่า สองหมื่น กิโลกันไปเลยนะคะ และบอกเลยว่ารถทุกคันของเรานะคะ การจะรับประกันเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ มีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบุในสัญญาให้ได้เลยนะคะ และรถของเรานะคะ ได้รับการตรวจสภาพจาก Inspection One Two Car นะคะ บอกเลยว่ารถสวยสภาพป้ายแดงแน่นอน และอยากไปดูกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าแต่ละคันจะสวยขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ และมาเริ่มต้นกันที่คันนี้เลยค่ะ Hyundai H-1 สองจุดห้า Deluxe นะคะ ปี สองพันสิบเก้า กันเลย โฉมปัจจุบันนี่นี่เข้ามาดูนี่เลยลูกค้า มีนะคะในส่วนของกล้องรอบคัน ทะเบียน ใช้แล้วรวยแน่นอนนะคะ บอกเลยทะเบียนสวยมาก และคันนี้เป็นตัวท็อปสุดนั่นเองนะคะ ตัว Deluxe และนี้สวยมากลูกค้าดูไฟเลยนะคะ นี่การให้กล้องมาดูเลย วันนี้กล้องอาจจะงงๆเล็กน้อยนะลูกค้าโทษที เพราะว่าเราเพิ่งจะซื้อกล้องใหม่นั่นเองเปลี่ยนกล้องใหม่นะ หรือใครเป็นเซียนกล้อง <laughs> ทักมาได้เลยนะ ถ้าดูแล้วเวียนหัวนะลูกค้านี่ทักมาสอนวิธีการใช้ได้เลยนะคะ พอเพิ่งจะเปลี่ยนเป็นกล้องโซนี่นะ อยากจะทำให้ภาพมันชัดขึ้นลูกค้าเนาะเวลาลูกค้าดูเนี่ยจะได้สมจริงมากขึ้นนั่นเองนะคะ ไม่ไม่รีวิวรถแล้วเนาะมารีวิวกล้องกันดีกว่า <laughs> แล้วก็ตัวแม็กกลับมาที่รถกันดีกว่านะคะ ตัวแม็กนะคะจะเป็นแม็กลาย two-tone เพราะว่าเขาเป็นตัวท็อปนั่นเอง อุ้ยดอกยางแบบค่อนข้างเต็มนะ ปี สองพั ยี่สิบสอง นะคะ มิชลินกันเลยนะคะ นี่สวยมากคันนี้มีกล้องรอบคันตรงกระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ ไล่มาเลยกันศาสตร์นะคะ และตัวท็อปนะคะ นี่มาพร้อมด้วยประตูไฟฟ้าถึงสองข้าง และคันนี้นะคะ การบอกเลยว่าสวยมากลูกค้า และคันนี้นะคะ ไมล์น้อยมากลูกค้าการเอารถไมล์น้อยมาจัดโปรนั่นเอง ไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้า ไมล์น้อยจริงนะคะ และพวงมาลัยนะคะ multifunction พอเป็นตัวท็อป Deluxe นะคะ เขาจะมาพร้อมด้วย Cruise Control นั่นเองนะคะ และนี่เลยบอกเลยว่าหน้าจอนะคะ นี่การให้กล้องเข้ามาเลยนะคะ จะเห็นเลยนะคะ มี ออปชันเยอะมากนะคะ วิทยุเชื่อมต่อบลูทูธ มีระบบนำทางหรือ Navigator ด้วยนะลูกค้า แล้วก็แสดงกล้องรอบคันนั่นเองนะคะ นี่มีกล้องรอบคันด้วย แอร์ดิจิตอลเกียร์ออโต้ และที่สำคัญคู่มือนะคะ นี่วันนี้ต้องรอกล้องนิดนึงนะลูกค้า มือใหม่หัดเปลี่ยนกล้องนั่นเอง <laughs> อ่า แล้วนี่คู่มือเอกสารคือครบมากนะคะ คู่มือการใช้งานหน้าจอนะคะ แล้วก็นะคะ คู่มือการใช้งานของตัว H วัน นั่นเองนะคะ และคู่มือของตัวสไลด์นะคะ ประตูสไลด์ และ book service นั่นเองนะคะ อย่างคันนี้ โอ้โห ลูกค้าเข้าพักบ้างไหมเนี่ย นี่เข้าแบบว่าไม่พักเลยนะคะ คือไมล์ห้าหมื่นแต่ดูแลดีมากนะคะ เพิ่งจะเข้าล่าสุด โอ้ เข้าไปดูแลนะคะ ในส่วนของตัวเฟืองกระจกมองข้างซ้ายนะคะ วันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้เอง คือนี่ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นเวลาเจ้าของเดิมเข้าไปดูแลรถที่ศูนย์นะคะ อันนี้คือเข้าศูนย์ เข้าศูนย์ล่าสุดนะคะ ถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็คือเดือน สิบ ปี หกเจ็ด นั่นเอง ลูกค้าซื้อไปจะเข้าศูนย์หรือเข้าข้างนอกก็ได้นะ อันนี้ก็คือรถดูแลศูนย์ทุกระยะจริง สวยมากนะคะ และนี่มาพร้อมอย่างที่การบอกประตูไฟฟ้าสองข้างนั่นเอง และคันนี้สุดหรูมากแต่งเบาะ วี ไอ พี นั่นเองนะคะ สุดหรูของจริงนะคะ นี่เบาะทรงโซฟา การบอกเลยว่าเบาะทรงนี้นั่งสบายแล้วก็อะไรรู้ไหมคะลูกค้า นี่นั่งสบายแล้วก็แบบว่าใหญ่พอดีตัว การบอกเลยว่าการถือว่าเป็นผู้หญิงตัวใหญ่นะ แต่ถ้าใหญ่กว่าการเนี่ยนั่งได้นะลูกค้านี่ เพราะว่าเฮ้ยทรงใหญ่จริง ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ เนเท้านะคะ ขานะคะ แล้วก็พนักพิง นั่นเองการบอกเลยว่าน่าใช้มาก มีนี่จอทีวีเพดานนะคะ แอร์เย็นมากสำหรับ Hyundai นั่นเองนะคะ แอร์คือล้อมรอบเลยนะคะ ข้างหลังนี้ หก ช่องกันเลย โหบอกเลยใครอยากได้คันนี้คือคุ้มมากนะคะ แล้วก็นี่เดี๋ยวการจะพาไปดูข้างหลังกันดีกว่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูเลยนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยสวยขนาดไหนนะคะ นี่ไล่มาเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้แต่งเบาะ วี ไอ พี แล้วแต่งทั้งหมดนะลูกค้า นี่ก็คือข้างหลังก็แต่งด้วยนะคะ แต่งทั้งหมดเลยนะคะ ข้างหลังแต่งหมดเลย สวยมากคันนี้บอกเลยใครอยากได้ต้องรีบต้องไวนะ คันนี้ไมล์น้อย แต่ง วี ไอ พี และลูกค้า เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ทะเบียนสวยการให้ไปเลยนะ คันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะ นี่วนในกล้องนะคะ วนอีกรอบหนึ่งให้ดูเลยว่าคันนี้นะคะ ที่การบอกว่าไมล์แค่ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ สีน้ำตาลนะคะ แบ็คบาวของเรา สียอดฮิตที่ลูกค้าตามหานั่นเองนะคะ วันนี้มาแล้วนั่นเองนี่นะคะ ใครอยากได้ต้องรีบต้องไวกันเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยสมใจแน่นอนและนี่ดูห้องเครื่องลูกค้าสวยมากนะคะ การให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ วันนี้จัดโปรให้ลูกค้าแล้วนั่นเองนะคะ โอ้โห สวยมาก เดิมๆนะคะ นี่เลยให้ลูกค้าดูเลยนะคะ นี่ไล่กันมาเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากดูนะคะ บอกเลยว่าจะเป็นเครื่องดีเซลนะคะ สองจุดห้า สองพันห้าร้อย ซีซี เครื่อง เอ สอง แล้วนั่นเองนะคะ นี่บอกเลยว่าคันนี้ตัวเด็ดตัวโดนนะคะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าตัวท็อปสุด Deluxe นะคะ ปี สองพันสิบเก้า สีน้ำตาลนะคะ ทะเบียนสวย ประตูไฟฟ้าสองข้างกล้องรอบคัน แล้วก็มีแต่งเบาะ วี ไอ พี ข้างในนะคะ ในราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครอยากได้บอกเลยต้องรีบต้องไว และเดี๋ยวการจะพาไปดูอีกคันหนึ่งกันเลย และสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นสีดำนั่นเองลูกค้า การบอกก่อนว่าคันนี้เนี่ยจะผลิตปี สองพันสิบแปด จดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ คันนี้การบอกเลยว่ารถสวยไมล์น้อย เพราะไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น รุ่นตัวท็อปเหมือนกันนะ และคันนี้จะเป็น สิบเอ็ด ที่นั่งได้สีดำอยากดูกันแล้วใช่ไหมคะลูกค้ามาเลย นี่เลยนะคะ กล้องรอบคันนั่นเองนะคะ ออปชั่นของตัว Deluxe จะพลาดได้ยังไงนั่นเองนะคะ และเดี๋ยวการพาไปดูข้างในเลยนะ คันนี้อย่างที่บอกไมล์น้อยมากลูกค้า แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วตัวแม็กจะเป็นแม็กลาย two-tone เหมือนกันนะคะ นี่บอกเลยว่าใครกำลังมองหา Hyundai H วัน โฉมปัจจุบันสีดำนะคะ ไมล์น้อยหลักหมื่นต้องคันนี้เลยนะคะ นี่การให้ลูกค้าดูเลยนะคะว่าคันนี้สวยขนาดไหนนะคะ และคันนี้นะคะไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้าไมล์น้อยมากนะคะ ดูแลมาดีมากๆนะคะพวงมาลัย multifunction เหมือนกันนะคะ มี cruise control นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วประตูไฟฟ้าก็สามารถเปิดข้างในได้ด้วยนะคะ หน้าจออ่าเมื่อกี้การโชว์กล้องรอบคันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวการจะมาโชว์ในส่วนของ Navigator หรือระบบนำทางนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะออปชั่นเยอะนะคะนี่ระบบนำทางมีให้แล้วนะคะ ลูกค้าแล้วก็ Air Digital Gear Auto Air เนี่ยจะเป็น แอร์แยกหน้าแยกหน้าแล้วก็แยกหลังนั่นเองนะคะ ลูกค้ามีเสียบสาย ยู เอส บี ด้วย และตรงนี้นะคะสามารถไว้มือถือก็ได้ลูกค้าไว้ชากาแฟได้หมดเลย และคันนี้นะคะบอกเลยว่าออปชั่นโอ้โห เอกสารคือครบนะคะ คู่มือการใช้งานนี่ Hyundai H วัน นะคะ ประตูไฟฟ้านะคะ แล้วก็ Book Service นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าครบอย่างแน่นอนนี่นะคะ ลูกค้าคือรถสวยไมล์น้อยของเราเนี่ยนะคะ เอกสารต้องครบ Book Service ต้องครบนะลูกค้านี่ถึงได้บอกว่าคันนี้นะคะ ดูแลมาค่อนข้างดีเลยนะคะ บอกเลยว่าใครอยากได้นะคะ นี่ต้องรีบต้องไวกันเลยนะคะ รถสวยอยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ และสำหรับรถทุกคันของเราที่การเกริ่นไปแล้วใช่ไหมคะลูกค้า นี่ตัวสภาพจาก Inspection One Two Car ว่าเป็นรถเกรด เอ ห้า ดาวแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม การบอกเลยว่าเอกสารนี้การให้ลูกค้าไปนะ นี่เขาจะบอกรายละเอียดของตัวรถหมดเลยนะคะ โครงสร้างดีนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุอะไรนะคะ โอ้โห เป็นสีเขียวหมดเลยนะคะ คันนี้บอกเลยใครได้ไปโชคดีมากนะคะ และมาพร้อมด้วยประตูไฟฟ้าสองข้างนั่นเองนะคะ นี่การให้ดูเลย เพราะว่าอย่างคันนี้นะคะ มีม่านให้รอบคันด้วย ต้องบอกก่อนว่าม่านเนี่ยจะเป็นติดตั้งเพิ่มนะลูกค้าทำให้ภายในดูหรูดูสวยขึ้นนั่นเองนะคะ และมีทีวีเพดานนะคะ สิบเอ็ด ที่นั่ง สี่ แถวนั่นเองลูกค้า สี่ แถวที่นั่งได้จริงนะ เพราะว่าการเคยนั่งเต็ม สิบเอ็ด ที่นั่งมาแล้ว และการรับประกันเลยว่าเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาด โอ้โห เบาะใหม่มาก แทบไม่ไม่ยับเลยลูกค้า สวยมากนะคะ นี่เดี๋ยวมาให้ดูจากข้างหลังกันเลยนะคะ ให้กล้องอ้อมมาเลยนะคะ จะเห็นเลยว่าคันนี้สภาพใหม่จริงๆนะคะ อยากให้ลูกค้าดูให้ครบให้หมดเลยนะคะ ว่ารถเนี่ยนะคะ สวยใหม่ขนาดไหนนะคะ ตัวน็อตตัวอะไรไม่มีไขเลยนะคะ การแบบให้ไล่ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คกันเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยจริงนะคะ นี่ใครอยากได้นะคะรถ สิบเอ็ด ที่นั่งรุ่นตัวท็อปนะ มีม่านให้รอบคันด้วยสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยจริงนั่นเองนะคะ แล้วก็นะคะนี่เดี๋ยวการปิดให้ดูนะคะอ่าแล้วลูกค้าอยากไปดูห้องเครื่องกันไหม การบอกเลยว่าคันนี้ห้องเครื่องใหม่มาก นี่การให้กล้องค่อยๆเดินไล่ให้ลูกค้าดูเลยนะคะ สีดำนะคะ สียอดนิยมอีกคันหนึ่งของเรานะคะ บอกเลยว่าสีนี้ใครๆก็หาเลยนะคะ นี่สีนี้นะคะอมตะเลยเนาะรถตู้นะคะ สีดำนะคะ สวยเท่นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านั่นเองนะคะ ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คนะคะ เดิมๆไม่มีไขนะคะ บอกเลยว่าสวยมากคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังจริงๆ วันนี้นะคะ อย่างที่การบอกเวลาที่การเอามาจัดโปรนะคะ การจะเอารถสวยตัวท็อปไมล์น้อยมาจัดนะ เราไม่เอารถเน่าๆมาจัดนะลูกค้าเสียชื่อหมดนะ รถเน่าๆเราไม่เอามานะคะ บอกเลยเวลาจัดโปรต้องจัดให้ปัง ต้องจัดให้ดังนะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะไม่รู้ว่าเราเอาตัวท็อปมาจัดนะ ตะโกนบอกเลยว่าตัวท็อป <laughs> ใช่ไหมลูกค้าลูกค้า เดี๋ยวจะไม่มีใครรู้นั่นเองนะคะ และคันนี้อย่างที่บอกราคาเดียว เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น น่าใช้น่าจับจองมากๆลูกค้า เป็นการการก็ซื้อใช้นะ ทั้งสามคันนี้บอกเลยว่าราคาดีราคาโดนแน่นอน และสำหรับคันสุดท้ายคันที่สามนะบอกเลยว่าสีสวยมากนะคะ ดูแลง่ายนะ ลูกค้าการบอกเลยว่าสีนี้นะคะ เป็นสีโอ้โหในใจการเลยนะคะ เพราะว่าเคยใช้สีนี้มาริ้วรอยน้อยนะคะ เวลาเปื้อนอะไรก็ไม่ค่อยเห็นอันนี้คือตรงโจทย์ของการเลยนะอ่าและคันนี้จะเป็นปี สองพันสิบแปด การต้องบอกก่อนนะคะว่าโฉมนี้เนี่ยจะมาปี สิบแปด ปลายปีนะลูกค้า ก็คือเวลานำเข้าเนี่ยเขาจะนำเข้ามาคือปลายปี สิบแปด แล้วเวลาที่ลูกค้าออกบางคนเนี่ยแต่ก่อนจะมีงานมอเตอร์โชว์ใช่ไหมคะลูกค้าเขาเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์บางท่านเขาก็จะ อ่าเขาเรียกจดทะเบียนเลยนะคะ ก็คือปลายปี สิบแปด อย่างปกติเนี่ยอ่ะเห็นไหมคะ จะเป็นเดือนแบบว่าตุลากันยากันเลยนะคะ หรือบางคนเขาก็จะไปจดก็คือต้นปีนั่นเองนะคะ จะเป็นโฉมเดียวกันนะ อันนี้ไม่ใช่แปลงจากกระจังหน้าตั้งมาเป็นตัวนี้นะคะ ลูกค้า อันนี้ตรงโฉมตรงรุ่นนั่นเองนะคะ ออปชันนะคะเหมือนกันเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นเดียวกันนั่นเองนะคะ ออปชันก็คือประตูไฟฟ้าสองข้าง และตัวแม็กก็จะเป็นแม็กลายเดียวกัน two-tone นั่นเองลูกค้า คันนี้บอกเลยสวยมากนะคะ ใครกำลังหาอยู่นะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม กันเลยนะคะ ของโยโกฮาม่ากันเลย โอ้โห ยางโยโกด้วยคันนี้นะคะ แล้วก็ภายในนะคะ นี่บอกเลยใหม่มากนะคะ คันนี้โดยรวมก็คือสภาพสวยเลย ไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนเท่านั้นนะคะ พวงมาลัย multifunction เหมือนกันนะคะ แอร์ดิจิตอลเกียร์ออโต้นะคะ อันนี้คือทุกอย่างจากศูนย์เลยนะคะ โอ้โห ลูกค้า พวก บางที่กันแดดยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยอะคันนี้นะคะ นี่มาพร้อมด้วยประตูไฟฟ้าถึงสองข้างนั่นเองนะคะ แล้วเวลาแถวกลางนี่ พับตรงนี้ก็ได้ และเดี๋ยวการจะให้ดูก่อนว่ายังไงลูกค้าอ่าค่ะถามว่าแถวที่สองเนี่ยเขามีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะ นั่นก็คือนี่หมุนได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองลูกค้านี่เดี๋ยวการจะหมุนให้ดู นี่เลยอ้าวลืมจ้า ลืมพับเขานั่นเอง <laughs> อ่านี่ มันต้องพับอย่างนี้ก่อนนะคะ ลูกค้าแล้วก็ดันเข้าไปอ่าแล้วเราก็หมุนเลย นี่นะคะ บอกเลยว่าจะหมุนทำไมนะคะ เวลาที่ลูกค้ามีลูกนะคะ สามารถที่จะใส่คาร์ซีทก็ได้นะคะ เพื่อให้นั่งและยิ่งมีลูกแฝดนะ บอกเลยตอบโจทย์มากหมุนแล้วก็ใส่คาร์ซีทได้เลย แล้วเบาะนี้สวยมากลูกค้าเบาะใหม่มากคันนี้นะคะ ไม่มีขาดไม่มียับแน่นอนนะคะ แล้วก็นะคะเพดานคือใหม่ไม่มียันไม่มีอะไรแน่นอนนะคะคันนี้คือสะอาดสมมงเลยเนาะนี่ได้ตัวท็อปสุดสะอาดสะอ้านแล้วก็เบาะใหม่แบบนี้นะคะน่าใช้น่าจับจองมากนะคะ ใครอยากได้นะคะ การบอกเลยว่า รีบเลยนะคะ สีนี้สวยมาก การต้องบอกเลยว่าพอเป็นสีเทาหรือว่าสีบรอนซ์เงินอะพอเป็นฮุนไดนะ มันให้ความรู้สึกหรูหราขึ้นมาทันทีเลยลูกค้า เพราะว่าสีนี้นะคะมันแบบดูแลง่ายแล้วก็ตัดกับพวกตัวรถที่เป็นภายในสีเบจมันเลยดูหรูหรานะ แล้วก็ไว้ของก็ได้ตรงนี้นะคะ หรือจะเลื่อนอ่าถ้าตัว H วัน เขาจะใช้เบาะคือวิธีการเลื่อนนั่นเองลูกค้า นะและคันนี้ก็คือตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คอะไรคือเดิมๆเลยนะคะสวยมากถ้าถามการนะการบอกเลยว่าทั้งสามคันนี้การแบบโหให้เลยนะคะเพราะว่ามันใหม่จริงๆนะคะการคัดมาแล้วว่าสามคันนี้นะคะในรถที่ปีเดียวกันใกล้เคียงกันเนี่ยการเอามาจัดโปร ราคาเดียวกันไปเลยนะคะแล้วไม่ใกล้เคียงกันเลยนะคะถึงได้บอกว่าอย่าช้าเลยลูกค้าจะมีใครบ้างที่เอารถใหม่น้อยๆสภาพสวยๆแบบนี้มาจัดโปรอ่ะเออปกติคนอื่นเขาจะเอาไมล์เยอะใช่ไหมลูกค้าไมล์เยอะๆสภาพเยินๆเนาะนิดนึงมาจัดโปรแต่วันนี้การเอารถสวยไมล์หลักหมื่นมาจัดโปรให้ลูกค้านี่วนรอบให้ดูอีกรอบหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้าจะเห็นเลยว่าคันนี้สวยมากนะคะอ่าคือการเป็นหนึ่งคนที่ชอบสีบรอนซ์เงินนะคะนี่ นะคะโดนโคลนโดนอะไรหรือแม้กระทั่งสะเก็ดหินก็แทบจะมองไม่ค่อยเห็นถึงได้บอกว่าสีนี้คือ the best อ่าถ้าจะดูแลรักษาง่ายนะการบอกเลยและภายในห้องเครื่องคือใหม่มากเดิมๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่มีไขน็อตแล้วก็ไม่มีตัดต่อนะคะโครงสร้างอันนั้นไม่เล่นเนาะรถแบบนั้นแย่นะคะบอกเลยอย่าได้เห็นนะคะอ่าไม่เอาเลยนะคะและโดยรวมคันนี้เดี๋ยวการจะสรุปเป็นคันๆให้ฟังอย่างคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่านะคะใครที่ชอบนะคะสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายแค่ชื่อก็ขนเงินขนทองแล้วลูกค้านะคะและนะคะมาพร้อมด้วยตัวท็อปเลยนะคะสิบเอ็ดที่นั่งนั่นเองนะคะคันนี้ สวยน่าใช้หรือใครจะชอบความดุดัน นะคะดุดันกันเลยนะคะคันนี้สีดำกันเลยนะคะดุดันมากนะคะแล้วไมล์น้อยภายในสวยสิบเอ็ดที่นั่งนะคะหรือจะเป็นคันนี้ค่ะสีน้ำตาลที่มีสองมิติทำไมการถึงบอกอย่างนี้ข้างในเนี่ยลูกค้าเห็นไหมคะสีเกือบจะไม่ได้ต่างกับสีดำเลยนะคะแต่เขาคือน้ำตาล black brown เวลาออกแดดจะเป็นประกายน้ำตาลสวยมากอันนี้บอกเลยว่าเหมือนได้รถสองคันนะในหนึ่งในหนึ่งเดียวนะคะโหแล้วไมล์น้อย ห้าหมื่นเก้าพัน ภายในแต่งเบาะ วี ไอ พี การบอกเลยว่าสามแบบสามสไตล์วันนี้มีมาให้เลือกแล้วนะคะอย่าลืมนะสามแบบสามสไตล์อยากได้คันไหนเลือกคันไหนนะคะต้องรีบต้องไวกันแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าการพาไปดูสามคันนี้บอกเลยว่านะคะไมล์น้อยสภาพป้ายแดงแล้วก็ ตัวท็อปสุดนะคะ มีประตูไฟฟ้าสองข้างกล้องรอบคัน วันนี้อย่างที่การบอกราคาเดียวไปเลย เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถูกมากนะคะ สามคันนี้นะ คนละสีนะลูกค้า สีน้ำตาล สีดำ สีเทา ใครอยากได้นะ ต้องรีบต้องไวเลยนะคะ มีมาไม่บ่อยกับราคานี้นะ แล้วก็นะคะ ซื้อสดร้านการไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอน ซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่นะคะ ผ่อนเริ่มเลยนะคะ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะคะ สูงสุดได้ เจ็ด ปี ดอกเบี้ยก็เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าที่สนใจการบอกเลยง่ายมากนะคะ เข้ามาได้เลยร้านการอยู่ตรงเส้นบางบัวทองนะคะ ติดกับโลตัสไซน้อย ห่างจากเวสเกตแค่แบบ ห้าหก กิโลแค่นั้นเอง บอกเลยหาง่ายมาก แล้วก็นะคะ อยากจะมานะคะ การปักหมุดไว้แล้วนะคะ search ใน Google Map ได้เลยนะคะไลออนคาร์รถมือสองภาษาไทยนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ อยากจะมาดูมาลองขับมาดูซิว่าจะสวยขนาดไหนนะ ทั้ง สาม คันนี้การบอกเลยว่าไมล์น้อยของจริงนะคะ แล้วก็นะคะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาไม่ใช่ปัญหาเลย ซื้อรถได้เลยนะคะ จองออนไลน์ได้เลยนะคะ เราจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานนะ พอไฟแนนซ์อนุมัติ เรามีบริการส่งรถให้ฟรีถึงที่บ้านบอกเลยว่ามีแต่ฟรีกับฟรีแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ การส่งรถการจะส่งเป็นรถสไลด์ให้เลยนะคะ คันต่อคันนะคะ เป็นรถใหญ่มีมาตรฐานนะคะ รับประกันการเดินทางด้วย แล้วก็นะคะ ลูกค้าได้รับรถสวยถึงบ้านอย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญวันนี้นะคะ ใครออกรถกับเรานะคะ การจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อ บอกเลยว่าลูกค้าได้รับรถสวยสภาพป้ายแดงแน่นอน หรือลูกค้าบอกคุณการจัดไฟแนนซ์ไม่เป็น เตรียมเอกสารไม่เป็นทำยังไง การบอกเลยนะคะ เราจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายนะคะ เซลล์ที่ได้รับการ train การโอ้โหอบรมมาอย่างดีนะคะ ช่วยลูกค้าในการดูเอกสารจัดเอกสารนะคะ คุยกับไฟแนนซ์แล้วก็ส่งรถถึงบ้านลูกค้าแน่นอนนะคะ บอกเลยนะคะ ร้านเรารถสวยสภาพป้ายแดงแน่นอน แล้ววันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วรบกวนลูกค้ากดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ